และนี่คือ เคตเทิลเบล ลูกตุ้มกลมๆที่มีหูจับที่ไม่ใช่แค่ยกเวท แต่ยังช่วย burn ทั้งแรงและ cardio แค่หนึ่งลูกก็ออกกำลังกายได้ครบ ใช้พื้นที่น้อย เหมาะสุดๆสำหรับสายอยู่บ้าน วันนี้เฟิร์นจะพามาลอง ห้า ท่าที่ช่วย burn ไขมันกระชับหุ่น ไม่ต้องงอฟิตเนส ถ้าพร้อมแล้วมาลุยกันเลย
เริ่มจากท่า basic สุดแต่ burn แรง kettlebell swing เน้นสะโพก ต้นขา และหลังล่าง ทำ สิบห้า ครั้ง สาม เซต หนึ่ง ดึงเคตเทิลเบลเข้าหาตัว เหมือนให้ลูกบอลไปข้างหลังระหว่างขา
สอง
ใช้แรงสะโพกดันไปข้างหน้า ไม่ใช่ยกด้วยแขน สาม ปล่อยให้เคตเทิลเบลเหวี่ยงขึ้นเอง ให้อยู่ระดับหน้าอก โดยไม่ต้องยกเพิ่ม สี่ ปล่อยให้ลูกเหวี่ยงกลับลงระหว่างขา แล้วทำซ้ำ ห้า เกร็งหน้าท้อง หลังตรงตลอด หายใจเข้าเมื่อเหวี่ยงลง หายใจออกตอนเหวี่ยงขึ้น
ท่าที่สอง ท่า Goblet Squat โฟกัสที่ขาและก้น
ทำ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สาม เซต หนึ่ง ย่อตัวลงช้าๆ เหมือนกำลังนั่งเก้าอี้
สอง
เข่าชี้ตามแนวปลายเท้า ไม่บิดเข้า
สาม
หลังตรง หน้าเชิดขึ้น ไม่ก้มมองพื้น
สี่
ลงจนต้นขาขนานพื้น หรือเท่าที่สะโพกรับได้ ห้า ดันตัวขึ้น โดยใช้แรงจากก้นและต้นขา จากนั้นกลับสู่ท่ายืน หก เกร็งท้องตลอด และหายใจออกตอนยืนขึ้น ท่าที่สาม สำหรับคนอยากมีแผ่นหลังสวย deadlift ด้วยเคตเทิลเบลช่วยจัดท่าทางให้เป๊ะขึ้น หนึ่ง ดันส้นเท้าและสะโพกไปข้างหน้ายกตัวขึ้นช้าๆ สอง รักษาแนวหลังตรงแขนตึง ไม่ออกแรงยกเอง สาม เมื่อยืนตัวตรงเต็มที่ให้บีบก้นเล็กน้อย สี่ ย่อตัวลงกลับแบบควบคุม หลังยังตรง ไม่ก้มหลัง ห้า ทำซ้ำ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ต่อด้วยท่าลดปีกหลัง kettlebell row ใช้กล้ามแขนหลังและหลังบน ทำสลับซ้ายขวาข้างละ สิบสอง ครั้ง หนึ่ง หายใจเข้าตอนปล่อยน้ำหนักลง สอง หายใจออกตอนดึงเคตเทิลเบลขึ้น สาม เกร็งหน้าท้องตลอดเพื่อรักษาสมดุล สี่ ศอกไม่แผ่ออก ไม่บิดตัวไปด้านข้าง สุดท้ายปั้น เอล เอส Russian Twist หนึ่ง หายใจเข้า สอง บิดลำตัวไปทางซ้าย พร้อมเคลื่อนเคตเทิลเบลไปด้านข้าง สาม หายใจออก บิดกลับไปทางขวา นับเป็น หนึ่ง ครั้ง สี่ ทำ สิบสองถึงยี่สิบ ครั้ง ห้า โฟกัสที่หมุนลำตัว ไม่ใช่แค่ขยับแขน เคตเทิลเบลลูกเดียวเปลี่ยนหุ่นได้ แต่ถ้าเลือกผิดน้ำหนักไม่เหมาะก็เสี่ยงเจ็บหรือไม่ได้ผล ผู้หญิงถ้าเป็นมือใหม่ควรเริ่มที่ สี่ถึงหก กิโลกรัม หรือถ้าเคยเวทมาก่อนให้ใช้ หกถึงแปด กิโลกรัม ผู้ชายถ้าเป็นมือใหม่ให้ใช้ที่ แปดถึงสิบ กิโลกรัม หรือถ้าร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วให้ใช้ สิบถึงสิบสอง กิโลกรัม เลือกให้พอดี เท่ากับคุมฟอร์มได้ ทำได้ต่อเนื่อง ไม่ฝืน แล้วคุณจะสนุกกับมันไปนานๆค่ะ
แค่ทำครบ ห้า ท่า วันละ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ก็หุ่นสวยแบบไม่ต้องงอฟิตเนส ไหนใครลองทำแล้วบ้าง คอมเมนต์กันหน่อยนะ